ท่านกำลังฟังคลื่นสีขาวคลื่นเพื่อพระพุทธศาสนา FM 98 MHz เป็นประจำตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา รายการต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟัง รายการ คุณานันทเถระ พุทธวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม ในการโต้วาทธรรมครั้งที่ 4 ที่เมืองคัมโปละนี้ ที่ใช้เวลา 3 วันโต้วาทะนั้น ในบรรดาข้อตกลงที่กระทำกันตามธรรมเนียมก่อนที่จะมีการโต้วาทธรรมทุกครั้งนั้น ในคราวนี้ ได้มีข้อสัญญาที่แปลกอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มาพบกันบนเวทีตามกำหนด จะต้องเสียเงินค่าปรับให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นจำนวน5 ปอนด์อังกฤษ ซึ่งเงินเมื่อ200 ปีที่แล้วเนี่ย5 ปอนด์ก็ คงมีค่ามาก โดยเงินจำนวนนี้ แต่ละฝ่ายจะต้องมอบให้แก่ประธานคณะกรรมการจัดการโต้วาทธรรมเก็บไว้ เมื่อการโต้วาทธรรมผ่านไปด้วยความเรียบร้อยโดยไม่มีฝ่ายใดผิดกติกา ประธานคณะกรรมการจึงจะคืนเงินประกันนั้นคืนให้ กติกาข้อนี้มีเพียงเฉพาะในการโต้วาทธรรมครั้งที่ 4 นี้เท่านั้นเนื่องจากมีการปล่อยข่าวบลัฟ หรือการ เขาเรียกว่าอะไร นะ คือการข่มขู่กันในขณะที่ ถากถางกันเขาเรียกบลัฟถากถางกันล่วงหน้าค่อนข้างหนาหูว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ยอมขึ้นเวทีโต้วาทธรรมตามที่ตกลงไว้ อย่างไรก็ตามการเผชิญหน้ากันในครั้งนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อย เช่นเดียวกับทุกๆครั้งที่ผ่านมา และไม่มีฝ่ายใดต้องเสียเงินประกัน การต่อสู้ครั้งที่ 4 เสร็จสิ้นลงท่านคุณานันทะก็เป็นอันต้องเรื้อเวทีไปอีกถึง2 ปี
सर्वेषां स्वस्तिर्भवतु। सर्वेषां।
เนื่องจากนักสอนศาสนาคริสต์ต่างหาทางหลีกเลี่ยงไม่ยอมให้ใช้เส้นทางการเผยแผ่ของตนโคจรมาพบกับท่านบนเวทีโต้วาทธรรมอีก จนกระทั่งเหตุการณ์ที่เมืองปานาดุระในปีพุทธศักราช 2416 ซึ่ง เราจะได้พูดถึงซึ่งถือว่าเป็นการโต้วาทธรรมครั้ง สำคัญที่สุดและ เป็นการโต้วาทธรรมครั้งสุดท้าย เพราะหลังจากนี้ไปแล้ว ก็ไม่ปรากฏมีบันทึกไว้เลยว่าได้มีการโต้วาทธรรมกันอีกจนกระทั่งท่านสิ้นอายุขัย ซึ่งเนื้อหาสำคัญของหนังสือเล่มนี้ หรือ หนังสือที่ชื่อว่าศึกประลองปัญญาพุทธคริสต์ที่รวบรวมโดยท่านเสรีวุฒิธรรมวงศ์ นั้น ที่เริ่มต้นมาทั้งหมดที่ปูพื้นมาก็เพื่อการนี้คือการโต้วาทธรรมที่เมืองปานาดุระ การโต้วาทธรรมที่เมืองปานาดุระนั้นมีข้อแตกต่างกล่าวโดยสรุปก็คือได้มีการโต้วาทธรรมและปะทะกันทางภูมิปัญญาหลายครั้งหลายหน ระหว่างฝ่ายพุทธโดยมีท่านคุณานันทะเป็นตัวแทนกับ ฝ่ายคริสต์โดยมีทีมศิษยาภิบาลพร้อมด้วยคณะเป็นตัวแทน คือทุกครั้งเนี่ยมีการตัวแทนมากชุดกัน แต่ว่า ฝ่ายพุทธนั้น ไม่มีตัวแทนเลยคือ คนเดียวเลยโดโดเลยพระสงฆ์รูปเดียวเลย นะไม่มีใครมาช่วยทั้งสิ้น มีอะไรบ้างล่ะ เฉพาะครั้งใหญ่ใหญ่รวมทั้งหมดมี5ครั้งที่สำคัญที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดและมีผลกระทบกว้างไกลที่สุดคือ การโต้วาทธรรม ที่เวทีเมืองปานาดุระเมื่อวันที่26และ28สิงหาคมคือ2วัน มันเป็นการโต้วาทธรรมที่ฝ่ายคริสต์เข็ดหลาบจริงๆไม่กล้าเผชิญหน้ากับท่านอีกต่อไปและ ไม่กล้าประนามหยามเหยียดพระพุทธศาสนาตรงๆดังที่เคยกระทำกันมาเป็นอาจิณด้วย
कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव शुभकार्येषु सर्वदा।
สาระหลักของหนังสือเล่มนี้ก็คือการโต้วาทะครั้งสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ปานะดุระครั้งนี้นั่นเอง นะซึ่งก็ ต้องมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เนื้อหาก็มากสำหรับการโต้วาทะในครั้งนี้ ก็มีหลายแง่มุมนะที่สมควรที่จะกล่าวไว้ณที่นี้เลยก็คือการโต้วาทธรรมที่เมืองปานาดุระเกิดมีขึ้นไม่ใช่เพราะการท้าทายของท่านคุณานันทะเถระ ทั้งไม่ใช่เป็นการริเริ่มหรือการยั่วยุจากท่านด้วย หากมีจุดเริ่มต้นมาจากการแสดงเทศนาก้าวร้าวของท่านศิษยาภิบาล เดวิดเดอซินวาซึ่งกล่าวจ้วงจาบย่ำยีพระพุทธศาสนาณที่โบสถ์แบปติสต์ของท่านเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2416 นั่นเอง คือเรื่องของเรื่องก็คือ เปิดประเด็นก่อน นะเปิดประเด็นก่อนก็เลยทำให้มีการต้องมา ชำระ ความจริงซะก่อน โดยที่ท่านศิษยาภิบาลเดวิดผู้นี้เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งเชื่อกันว่าท่านมีความแตกฉานในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนายิ่งนัก ความรู้ทางภาษาบาลีของท่านเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ถึงกับเคยเป็นบรรณาธิการจัดพิมพ์พระคัมภีร์ในภาษาบาลีมาแล้ว พระคัมภีร์นี้นอกจากจะมีภาษาอังกฤษภาษาไทยและภาษาอื่นๆแล้ว แม้อย่างนั้นก็ตามก็มีการทำพระคัมภีร์เป็นภาษาบาลีด้วย ก็คิดเอาเองก็แล้วกัน ภาษาสันสกฤตซึ่งเป็นอีกภาษาหนึ่งที่ใช้จารึกพระคัมภีร์และวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนานั้นใครๆก็ว่าท่านมีความรู้เชี่ยวชาญอยู่มิใช่น้อย ทั้งนี้โดยไม่ต้องเอ่ยถึงความรู้และความเชี่ยวชาญในหลักคริสตธรรมและเรื่องอันเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์โดยตรง ซึ่งท่านคงต้องมีความแตกฉานและชำนิชำนาญเป็นพิเศษโดยไม่ต้องสงสัย ทำให้ท่านเป็นนักพูดและนักปราชญ์ที่น่าเกรงขามเป็นที่หวาดหวั่นสำหรับฝ่ายตรงข้าม และเป็นดาวรุ่งจรัสแสงของวงการคริสตศาสนาในศรีลังกา เทศนาของท่านมักมีผู้ไปฟังกันมากกว่าเทศนาของศิษยาภิบาลหรือเทศนาจารย์ท่านอื่นๆและ คำพูดของท่านมักเป็นที่เชื่อถือทั้งในระดับประชาชนทั่วไป และในระดับปัญญาชนหรือคนในวงการสังคมชั้นสูงขึ้นไปอีกด้วย ท่านคุณานันทะพระเอกของเราก็ลั่นกลองรบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อท่านคุณานันทะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการแสดงเทศนานั้นท่านไม่รั้งรอที่จะกระทำในสิ่งที่ได้เคยกระทำอยู่เป็นนิจสินมาโดยตลอดคือการแสดงธรรมโต้ ตอบคริสตศาสนากันนั้นอย่างรุนแรงสมน้ำสมเนื้อกลับในทันที ใน วันที่ 19 เดือนเดียวกันนั้นก็คือเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากการเทศนาของศิษยาภิบาลเดวิดนั่นเอง ปฏิกิริยาในฝ่ายคริสต์ที่เกิดขึ้นมาจากธรรมเทศนาของท่านคุณานันทะก็เป็นเช่นเดียวกับทุกครั้ง คือความโกรธแค้นและความรู้สึกเสียหน้าที่ฝ่ายพุทธบังอาจเทศนาโต้ตอบและพยายามปกป้อง พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของศรีลังกามาแต่โบราณกาล ก็ต้อง แสดงว่า ต้องรุนแรงมาก มากจริงๆ แต่ครั้งนี้ความโกรธแค้นนั้นดูจะพุ่งขึ้นถึงขีดสุด เพราะผู้ที่ท่านคุณานันทะ หาญกล้าดับเครื่องชนนั้นมิใช่เทศนาจารย์ประเภทปลายแถวหรือนักสอนมือใหม่แต่อย่างใด หากเป็นปรมาจารย์คนสำคัญในวงการคริสตจักรของศรีลังกาเลยทีเดียว ก็ธรรมดาละนั่นหมายความว่าการทำอย่างนี้เนี่ย เท่ากับ กำลังจะไปลบหลู่ ความยิ่งใหญ่ของ ศาสนาจารย์ทีเดียว ตอนนี้ก็มาอย่างไงต่อ ถือเป็นการลบเหลี่ยมรูปคมที่ไม่อาจให้อภัยได้ประกอบกับทางฝ่ายคริสต์เองมีความต้องการที่จะโค่นท่านคุณานันทะ ลงอยู่พอดี คือตลอดระยะเวลานี่มีความคิดว่า ทำอย่างไรถึงจะทำให้ท่านคุณานันทะนั้น หายไปจาก การแสดงธรรมหรือหายไปจากแวดวงของนักปาฐกถาธรรม เพราะท่านคุณานันทะในขณะนั้นกำลังเป็นเสาหลักสำคัญของสถาบันพระพุทธศาสนาในศรีลังกา ถ้าคิดจะทำลายพระพุทธศาสนาในศรีลังกาลงก็จะต้องโค่นเสาหลักนี้ให้ได้เสียก่อน หากปราบท่านคุณานันทะลงได้เมื่อใด เส้นทางในการเผยแผ่คริสตศาสนาและแผ่ขยายอิทธิพลของ ฝ่ายคริสต์ในประเทศอาณานิคมนี้คงจะราบรื่นขึ้นเป็นอันมาก การที่จะยุติบทบาทของท่านคุณานันทะได้อย่างถาวรนั้นไม่มีมาตรการอะไรดีไปกว่า การกำราบท่านด้วยภูมิปัญญาและวาทศิลป์ต่อหน้าสาธารณชน จนท่านคุณานันทะไม่อาจโต้แย้งคริสตศาสนาหรือปกป้องพระพุทธศาสนาได้อีกต่อไป ถ้าทำได้ดังนี้แล้วก็จะเป็นชัยชนะอย่างสุดยอดของคริสตจักรโดยไม่ต้องสงสัย ทางฝ่ายคริสต์จึงประกาศท้าทายฝ่ายพุทธให้เผชิญหน้ากันในสมรภูมิการโต้วาทธรรม เพื่อทำสงครามเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ประจันบานครั้งยิ่งใหญ่ให้รู้แพ้รู้ชนะกันอย่างเด็ดขาดทีเดียว ทั้งนี้โดยใช้สติปัญญาความรู้และวาทศิลป์ของแต่ละฝ่ายเป็นอาวุธเข้าห้ามหันซึ่งกันและกัน มาสนุกนะ ตามกฎกติกาที่รับผิดชอบของทั้งสองฝ่าย จะลงนามข้อตกลงร่วมกันต่อไป นึกถึงเมื่อปีที่แล้วอีกนั่นแหละ พระมนัสท่านเขาทั้งชี้ชวนให้พระมนัสนั้นว่า สมควรที่จะยอมรับเปิดใจรับพระเจ้าผู้เที่ยงแท้พระผู้สร้าง ทั้งนั้นหมายความว่าถ้าเขาสามารถที่จะ ทำให้พระมนัสเข้านับถือพระคริสต์ตามที่เขาคิดแล้วก็ นั่นหมายความว่า เขาสามารถใช้อ้างได้เลยว่าแม้พระสงฆ์ผู้แสดงธรรมหรือว่าผู้มาทำหน้าที่ในการ ฟื้นฟูจิตใจผู้ประสบภัย ซึ่งได้รับการยอมรับจากผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมาก นั้นยังหันมานับถือเปิดใจรับพระเจ้าผู้เที่ยงแท้แล้ว และคนอื่นๆนั้น จะยังอยู่ห่างจากพระเจ้าไปทำพลือ ขออำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายตั้งใจฟังธรรมด้วยดีนี้ จงเป็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีอานุภาพ ให้ท่านทั้งหลายนั้นเข้าถึงฐานะความเป็นเยี่ยม ให้ปัญญาสว่างไสวให้มีใจรักในการที่จะปกป้องภัยพระพุทธศาสนา ให้มีใจรักในการสร้างบุญบารมีไปตลอดลอดฟัง ให้ได้รู้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีการบิดเบือนให้เป็นไปอย่างอื่นให้นับถือว่าพระธรรมเท่านั้นเป็นธรรมะที่ยิ่งใหญ่และเป็นคำสอนที่ยิ่งใหญ่ และไม่เชื่อในสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจากพระธรรมจงทุกประการเทอญ